เฮ้ย มาเลยป่ะ ปืนใหญ่หน่อยขอปืนครับแล้วก็สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง BNN Spin นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Playrich นะครับ อยู่ในเกม Queen of Bounty นะครับ จากค่าย พี จี ก็อยู่ในช่วงเวลา Bonus Time นะครับ กลุ่ม Bonus Time ก็จะทำการแจ้งนะครับ ว่าเกมไหนมันแตกง่ายแตกดีนะครับสำหรับเพื่อนท่านใดนะครับ ที่ต้องการกลุ่ม Bonus Time นะครับ ก็ลิงก์แรกใต้คอมเมนต์เลยฮะ เดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่มครับเพื่อนๆ ไปฮะ วันนี้ไปล่าค่าหัวแล้ว ไป มาด้วยทุน ห้าร้อย นะครับ เราก็ไปที่เบ็ดห้ากันเลยดีกว่าครับ ไปฮะ ไม่รอช้าครับ ลุยเลย โจรสลัดสาวของเรานะครับ จะโบ๊ะบะไหมวันนี้ ไปฮะ ได้คิวต่อครับ มีต่อไหมอ่าไม่มีฮะ ได้เคครับ มี A เข้าไหม มีไว้แน่นอนครับ ได้ปืนไปครับ จังหวะนี้ อ่าได้ A ต่อฮะ ยังไง ได้โจรสลัดสาวอยู่ครับ จังหวะนี้บิ๊กวินไปก่อนนะฮะ ว้าว สปอยอยู่ด้านล่างนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทนะครับ ไป <coughs> ครับ ต้อนรับดีอยู่ครับ ได้ A ครับ มีไว้แน่นอน โอเค ไปครับ จะได้เห็น free spin หรือเปล่านะครับ โอ้ย สวยมากจังหวะนี้ ห้าสิบ บาท วายต่อครับ ต่อมาเอาไม่ต่อ ไม่โดนวายนะฮะ ได้คิวไปฮะ เอาซัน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  โอ้โห เข็มทิศ มีตัวเข้าไหมเอาไม่มีครับ โอเคฮะ เงียบไป โอ้ scatter อยู่ข้างบน โอเคไปครับ โบบาหน่อยเพื่อน โอเคฮะ โอ้เข็มทิศสวยมาก แต่ไม่มีตัวเข้านะครับ เข็มทิศไปฮะจังหวะนี้ได้คิวต่อแน่นอนครับ โอ้สวยมากหกสิบบาท โอ้เข็มทิศโอ้โห แม่จะเรียงกันสักหน่อยก็ไม่ได้เนาะ จริงๆเลยเชียร์ เฮ้ยมาเลยป่ะ ปืนใหญ่หน่อยขอปืนใหญ่หน่อยเอ้ยเบรกสิโอ้ยเบรกจริงๆแต่ไม่ตรง แหม ได้คิวครับ โอ้ยเข็มทิศได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะฮะ แผนที่ไป มาเหอะปืนใหญ่หน่อยขอปืนใหญ่หน่อยปืนใหญ่โอ้ยช่องนี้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  เออโอ้ยมีแต่ปืนพก ได้วายอยู่ครับมีไหมข้างบนไหม โอ้ยไม่มี ยังไงเพื่อนมีวายแน่ข้างบน จะไหลไหมอ่ะได้อยู่ครับ เค คิว ไปฮะ เฮ้ยโบ๊ะบะดีนะวันนี้ นะครับ เดี๋ยวผมขยับเบ็ดหน่อยดีกว่า นะครับ อ่าเป็นเบ็ด โอ้โห เบ็ด แปดแล้วกันครับ โอ้ย เงียบไปเลย ขยับทีไรเงียบทุกที เอาไหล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  อุ้ยสอง สวยจังหวะนี้ห้าสิบไปฮะ ได้ปืนต่อครับจังหวะนี้เก้าสิบหกบาทครับ คอมโบสวยฮะจังหวะเมื่อกี้ scatter ข้างบนแน่นอนแต่ไม่มีตัวเข้านะครับ ได้เคฮะ ยังไงเพื่อนอย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบ หรือมันต้องใส่เทอร์โบ เออมันต้องอย่างนี้ มาปะ มาปะโอ้ได้คิวครับ ยังไงเพื่อนจังหวะนี้ ยี่สิบบาท แผนที่ต่อเข้าไปฮะ สามสิบหกบาทนะครับ คิว อุ้ยแผนที่จังหวะนี้ แปดสิบบาทสวยมาก นะครับ ห้าตัวเหมือน โอ้โห ไปฮะ ไปฮะ ยังไงเพื่อน ได้ เอ ต่อครับ มีตัวเข้าไหม ไม่น่าจะมีนะครับ โอเค สิบหกบาท ได้เข็มทิศต่อฮะ มีตัวเข้าไหม ไม่มีนะครับ ไป ไปครับ เราค่อยๆปั้นเงินไปครับ เคไหม ได้เค โจรสลัดสาวมีไหม ไม่มีนะครับ จังหวะนี้ ยังไงเพื่อน ได้คิวต่อฮะ มีต่อไหม อ่า ได้เคต่อครับ Come on ยังไงโจรสลัดสาวคนสวย สี่สิบบาท เข็มทิศแน่นอน <laughs> จังหวะนี้ สวยฮะ อ่า ได้ เอ ต่อครับ มีตัวเข้าไหม scatter อยู่ท้ายเชียว ยังไงเพื่อน ไว มีตัวเข้าไหม ได้อยู่ครับ scatter อยู่ข้างบน ได้อยู่ฮะ แต่มาตัวเดียวนะครับ bet แปดไม่เห็นปืนใหญ่เลยนะ ไม่เห็นปืนใหญ่ลงมา สองกระบอกสามกระบอกเลยนะ มาแล้วครับสองฮะ อยู่ไหน อยู่ข้างบนหรือเปล่า ไม่อยู่นะครับ โอ้วายไม่ทำงาน ไปฮะ เบ็ดสิบแล้วครับ เข้าเลยปะ เบ็ดสิบแล้วนะเพื่อนนะ ยังไง เอา A ครับจังหวะนี้ฮะ หนึ่งร้อยครับ สวยไป Q ตัวเข้าไหมเอาได้ K ครับ สามสิบบาทโอ้ยไม่มีตัวเข้า มี Y แผนที่แน่นอนฮะ Y เข้าครับ โอ้ เห็นขา แต่ไม่ลงนะครับ เอามาขาดหนึ่ง ยังไง อยู่ไหนข้างบนเปล่า ไม่อยู่ โอ้ย ไปฮะ เบ็ดสิบไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมลองสลับไปกด auto ดูบ้างนะ เผื่อมันจะเปลี่ยนนะครับ ได้ A ฮะ ริชาร์ด ยังไง scatter ขาดหนึ่งตัว โอ้โห โอ้โห มายากขนาดนี้มันต้องมีของดีแล้วนะเพื่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย แผนที่ หกสิบสองบาท หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคอมโบนี้ฮะ เออ auto มาดีเว้ย ไปต่อ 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 ยังไงเพื่อน อยู่ข้างบนปะโอ้โห มีกดซื้อ กดซื้อ free spin มีไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห จังหวะนี้ ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ โอ้ยวายลงแต่ไม่มีตัวเชื่อมนะฮะ scatter สองตัวอีกแล้ว ยังไงจังหวะนี้
ห้าร้อยห้าบาท ดอกเดียวเพื่อนรู้เรื่อง รู้เรื่องเลยฮะ โอ้โห มายากขนาดนี้ อยู่ทำไมล่ะครับ
เลิกสิครับ อย่าไปรอฮะ เอามา ห้าร้อย นะครับ ก็กลับ ไปที่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ ก็บวกกำไรมา หกร้อย เกือบเจ็ดร้อยนะครับ ก็พอแล้วฮะ ถ้าเกมมันมายากแบบนี้นะครับ มันแข็งๆแบบนี้นะครับ ก็ ถ้าหยุดได้ก็หยุดนะครับ ไม่ก็เปลี่ยนเกมก็ได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับกลุ่ม Walnut Time นะครับ ก็ลิงก์แรกใต้คอมเมนต์เลยฮะ เราไปเจอกันในกลุ่มนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับ BNN SPIN ลาไปก่อนนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย